ช่วงหลังเนี่ยจะมีคนที่ดูรายการต่อว่าต่อขานมาเรื่องของคุณพีระพันธุ์หาว่าผมเนี่ยมีอคติกับคุณพีระพันธุ์หาคำแก้ตัวให้คุณพีระพันธุ์ว่าเอ้ยเขาต้องอยู่ต่อถ้าเขาไม่อยู่ต่อใครจะคลุมทุนพลังงานโน่นนี่นั่นใจเย็นครับติ่งคุณพีระพันธุ์นะอย่าเพิ่งเดือดร้อนผมไม่ได้ติดใจเรื่องนั้นนะผมติดใจเรื่องสัจวาจาของคุณพีระพันธุ์คุณพีระพันธุ์อดีตเป็นผู้พิพากษาคุณพีระพันธุ์เป็นคนดีของพวกคุณแต่ความประพฤติส่วนตัวในฐานะที่พวกคุณจะยอมรับเขาเป็นผู้นำนั้นมันต้องแยกกันออกให้ชัดที่ผมติดใจคุณพีระพันธุ์เป็นคนโกหกพกลมตัวเองอยากจะอยู่ต่อแต่ตัวเองอยากจะมีทั้งปีศาจในตัวเองแล้วก็มีธรรมะในตัวเองก็เลยพยายามกลบปีศาจของตัวเองออกไปเพื่อแสดงความเท่ให้พวกติ่งเห็นกันติ่งตอนแรกก็ดีใจเพราะว่าข่าวออกมาจากใครล่ะคุณจุติไกรฤกษ์ท่านเป็นรองหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติวันที่ 20 มิถุนายน 5-6 วันที่แล้วพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมถ้าชัดเจนว่านายกไม่ลาออกเราก็ต้องลาออกอันนี้ถือเป็นมติชัดเจนอย่าไปเชื่อข่าวลือเพราะมติพรรคไม่ได้เปลี่ยนเป็นรายชั่วโมงมติคือมติก็คือว่าจุติไกรฤกษ์บอกแล้วว่ามีการประชุมแล้วมีมติแล้วว่าถ้านายกวิ่งไม่ลาออกรวมไทยสร้างชาติจะออกนี่คือสิ่งที่จุติพูดเขาเป็นรองหน้าพรรคเอาละมาดูรองหัวหน้าพรรคอีกคนหนึ่งชื่อวิทยาแก้วพระใดรองหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติวันที่ 21 มิถุนายนหลังจากที่จุติพูดไปแล้ววันหนึ่งมติของพรรครทสชคือขอให้เปลี่ยนตัวนายกถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ต้องลาออกเพราะนายกหมดคุณสมบัติที่จะเป็นแล้วนี่ผมเอารองนายกมานะ2 คนนะเอารองหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรค2 คนเลยนะมายืนยันว่ามีมติอย่างนั้นจริงเอาละมาดูคุณพีระพันธุ์วันที่ 24 เมื่อวานนี้ใช่ไหมพีระพันธุ์บอกงี้มติของพรรคให้ไปคุยกับนายกไม่ได้บอกให้มาบอกนักข่าวท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าติ่งคุณพีระพันธุ์เห็นอย่างว่าไอ้คนที่คุณลุ่มหลงหลงไหลและคลั่งไคล้เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีธรรมในใจไม่มีสัจวาจาเลยแม้แต่นิดเดียวโกหกคุณพอจำเป็นต้องอยู่ต่อก็สร้างเรื่องขึ้นมามุกเดิมๆมุกเดิมๆว่าถ้าไม่อยู่ต่อแล้วใครจะคุมพลังงานคุณพีระพันธุ์คุณคุมพลังงานมา3 ปีคุณทำอะไรบ้างกับพลังงานไม่ได้ทำอะไรเลยคุณมีแต่ออกลูกเท่จริงๆแล้วลึกๆคุณไม่อยากออกเพราะคุณอยากจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอยู่เหมือนเดิมแต่คุณกลัวเพราะอีกภาพหนึ่งว่าคุณจะเป็นปีศาจร้ายในสายตาของประชาชนที่เขาลุ่มหลงหลงไหลคุณอย่างโง่เขลาเบาปัญญาที่สุดคุณก็เลยออกมาเท่ บอกถ้าสมมุติว่าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกก็จะให้ รวมไทยสร้างชาติลาออกจากรัฐบาลถ้าไม่ใช่เรื่องนี้เป็นจริงคนอย่างจุติไกรฤกษ์จะพูดอย่างนี้ได้ไงคนอย่างวิทยาแก้วอะไรจะพูดอย่างนี้ไง หรือว่ามติพรรคให้ไปคุยกับนายกคือไปคุยนายกมติพรรคแต่ไม่ต้องบอกว่าถ้านายกไม่ลาออกตัวเองจะลาออกไปคุยว่าผมยังนั่งอยู่พลังงานอยู่หรือเปล่าถ้านายกบอกยังอยู่พลังงานค่ะแล้วผมมีตำแหน่งเพิ่มอีกตำแหน่งใช่ไหมรัฐมนตรีช่วยโอเคงั้นผมอยู่ต่อติ่งคุณพีระพันธุ์ครับอย่ามาว่าผมผมไม่ได้อคติเขาเลยความจริงมีหนึ่งเดียวผมกับผู้ว่าคุณตื่นทันทีได้ยังมาเที่ยวอ้างโน่นอ้างนี่แม่งผมเซ็งพวกคุณจริงๆเลยตรรกะวิบัติที่สุดใช่ไหมก็ถ้าพีระพันธุ์ตัดใจบอกว่าเฮ้ยถ้าอิงอิงไม่ออกนี่นะผมลาออกแล้วแต่พีระพันธุ์ทำใจไม่ได้เพราะพีระพันธุ์ มีกิเลสเต็มตัวยังอยากเป็นรัฐมนตรีพลังงานต่อไปเข้าใจหรือยังเราทำเข้าใจกันดีไหมนี่ผมไม่ได้พูดเองนะผมเอาคำพูดของจุติไกรฤกษ์มาพูดแล้วผมเอาคำพูดของวิทยาแก้วภราดัยเป็นกรรมการบริหารพรรครองหัวหน้าพรรคยืนยันว่าถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกมติพรรคก็คือว่ารอรวมไทยสร้างชาติก็จะลาออกแล้วคุณพีระพันธุ์ทะลึ่งเมื่อวานนี้บอกว่ามติพรรคไม่ใช่ไปคุยกับนายกให้ไปคุยนายกไม่ได้ให้มาบอกนักข่าวแล้วมติพรรคคุยนายกคำถามว่าเวลาคุณไปคุยนายกคุณคุยเรื่องนี้ป่ะผมถึงบอกวันนี้อาทิตย์แล้วไงว่าวันจันทร์แล้วว่าพวกคุณนี่เคาะกะโหลกเคาะกะลาป๊อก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 เอาตำแหน่งผมจะอาเจียน